ใช้จ่ายก็น้อยหน่อย
กระชังเลี้ยงกบที่ถูกทิ้งร้างไว้หลายอันเป็นผลจากสภาพอากาศที่แห้งแล้งทำให้น้ำภายในคลองบางสมัครแห้งขอดสร้างความเดือดร้อนให้กับเกษตรกรภายในพื้นที่คลองบางสมัครตำบลบางสมัครอำเภอบางประกงจังหวัดฉะเชิงเทราที่เลี้ยงกบเนื้อขายหลังกบที่เพาะเลี้ยงไว้ล้มตายเป็นจำนวนมาก
และนี่เป็นซากกบที่เริ่มทยอยตายภายในบ่อเลี้ยงกบของชาวเกษตรกรภายในพื้นที่ตำบลบางสมัครอำเภอบางปะกงจังหวัดฉะเชิงเทราซึ่งชาวเกษตรกรภายในพื้นที่นี้ยืนยันกับเรานะคะว่าตั้งแต่เลี้ยงกบมานานหลายสิบปีไม่เคยเจอกับปัญหาเช่นนี้มาก่อนค่ะคุณผู้ชมโดยเดิมทีบ่อเลี้ยงกบของชาวเกษตรกรรายนี้นะคะมีกบจำนวน สี่พัน ถึง ห้าพัน ตัวด้วยกันแต่ในระยะ หนึ่งถึงสอง เดือนที่ผ่านมาค่ะกลับกลายเป็นว่ากบเริ่มทยอยตายอย่างไม่มีสาเหตุจนตอนนี้ภายในบ่อเหลือกบอยู่เพียงแค่ไม่ถึงหนึ่งร้อยตัวเท่านั้นค่ะ
นางอบเมฆมากเกษตรกรผู้เลี้ยงกบเนื้อที่ได้รับผลกระทบเล่าว่าประกอบอาชีพนี้มานานกว่า สามสิบ ปียังไม่เคยพบเจอเหตุการณ์เช่นนี้ทำให้ปีนี้ขาดทุนเป็นอย่างมากเพราะลงทุนจ่ายค่าอาหารรวมถึงค่ายารักษาโรคไปหลายพันบาทซึ่งสาเหตุคาดว่าเกิดจากน้ำภายในคลองที่แห้งขอดและไม่มีการไหลเวียนของน้ำทำให้กบเกิดสภาวะกบลวกหรือน้ำร้อนจนเริ่มมีอาการตาขุ่นมัวและค่อยๆล้มตายลงในที่สุด
มันอยู่ๆมันก็ แองตะแคงเนี่ย คอตะแคงแล้วพอเช้ามันก็ตาย วันแรกตายเยอะ เป็นกระแป๋ง ต้องก็เริ่มเลี้ยงนะต้องก็ ระยะสามเดือนมาเนี่ย วันนั้นนะกระแป๋งครึ่งกระแป๋งเต็มๆเลยแต่ตัวมันยังไม่โตเท่านี้นะตัวมันเล็กกันนี้หน่อยปีนี้แรงแย่เลยเนี่ยเนี่ยน้ำเพิ่งจะมีมันงั้น เห็นดินละ
มีปีนี้ที่ตายเยอะ ปีแล้วป้าก็เลี้ยงแต่มันก็เป็นท้องอืดมั่งอะไรมั่งสิบตัวยี่สิบตัว อืมเนี่ยตรงนั้นอะ แกตักเอามาทิ้งแรกๆเนี่ยนะ ที่ซื้อมาแรกๆเลยอะ ก็เหลือแค่นั้นเนี่ย
นายไพรัตน์เกตมยูนนายกองค์การบริหารส่วนตำบลบางสมัครชี้แจงว่าปัญหาที่เกิดขึ้นกับเกษตรกรเลี้ยงกบภายในพื้นที่อาจมาจากอากาศที่ร้อนจัดจนส่งผลให้กบที่เพาะเลี้ยงไว้เกิดสภาวะช็อกน้ำโดยหลังจากนี้จะส่งเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องเข้าตรวจสอบพื้นที่และช่วยเหลือเกษตรกรไว้เบื้องต้น
มันจะเกิดจาก แล้งด้วยน้ำช่วงแดดจะจัดน้ำก็น้ำก็ลดลงอาจจะน้ำร้อนด้วยที่ทางเราก็จะส่งคนเอาลงไปดูว่ามันสาเหตุเกิดจากอะไร แล้วหาทางแก้ไขยังไงได้หรือ มันอาจจะเกิดจากภัยแล้งหรือเปล่า ก็จะจะให้ ให้ทางเจ้าที่ผู้รับผิดชอบลงไปดู
เกษตรกรตั้งความหวังไว้ว่าหลังจากนี้ต้นเดือนสิงหาคมอาจมีฝนตกลงมาภายในพื้นที่แต่ถ้ายังไม่มีฝนตกลงมาช่วยคงต้องหยุดลงเลี้ยงกบชุดใหม่ไว้ก่อนเพราะหากฝืนเลี้ยงต่อไปจะทำให้ขาดทุนนับหลายพันบาท ปิยะสุวรรณเรืองถ่ายภาพสุพิชยาจัญญารัตน์ทีมข่าวทุกข์ชาวบ้านรายงาน
เช้าอย่างเงี้ย